อันนี้จะเป็นมะเขือเทศ พันธุ์ใหม่นะครับ มันเป็นกึ่งเชอรี่ มันเป็นกึ่งมะเขือเทศสีดานะครับ เราจะตั้งชื่อใหม่ว่า มะเขือเทศเชอรี่ทิพย์ นะครับ มาพ่อแม่มาจากมะเขือเทศสีดา กับมะเขือเทศเชอรี่ ซึ่งลักษณะอันนี้นะครับ เราจะดึงลักษณะพิเศษก็คือเราสร้างพันธุ์ลูกผสม นะครับ เพื่อให้มันมีลักษณะต้านทานตัวโรคใบหงิกเหลืองที่เกิดจากเชื้อไวรัส นะครับ ซึ่งถ้าถามหาว่าเราจะไปเอาแหล่งเชื้อพันธุกรรมจากมะเขือเทศเชอรี่ มันจะไม่มี นะครับ เราก็เลยไปค้นคว้า ซึ่งเราเก็บรวบรวมพันธุ์นี่แหละครับ แล้วเราก็ไปศึกษาว่าพันธุ์ไหนที่ไม่มีลักษณะต้านทาน เราก็เลยดึงเอามาผสมกับมะเขือเทศเชอรี่พันธุ์ดั้งเดิมที่เรียกมะเขือเทศเชอรี่154ที่เราปลูกกันอยู่ พันธุ์นี้นะครับเรามีเมล็ดจำหน่ายมา10 กว่าปีแล้ว ปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยม แต่ข้อเสียของเขาก็คือไม่มีลักษณะต้านทานโรค เพราะนั้นเราก็พยายามจะสร้างลักษณะต้านทานโรคเข้าไปในมะเขือเทศเชอรี่เช่นกันนะฮะซึ่งถ้ามองไปที่ยอดนะฮะก็จะเห็นว่ายอดเขาไม่แสดงอาการใบหงิกเหลืองเลยเห็นไหมครับ
ครับ
นะฮะแล้วก็พันธุ์นี้ลักษณะพิเศษก็คือ1ผลมันจะใหญ่กว่าเดิม นะครับ แล้วก็ติดผลง่ายทนร้อน นะครับ แล้วก็ข้อเด่นของเขาก็คือลูกมันจะออกมาคล้ายๆกับโอเวตหรือรูปไข่เห็นไหมฮะ
อืม
อีกอันหนึ่งที่เป็นสีสันก็คือมันจะมีกลีบเลี้ยงที่สวยงามเห็นไหมครับมันจะงอนสวยงาม
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้น
นี่ไง
เวลาเราเก็บผลผลิตปุ๊บเราจะติดตัวกลีบเลี้ยงไปเวลาเราเอาไปบรรจุผลิตภัณฑ์หรือแพ็กเกจเนี่ยมันก็จะสวยนะมันส่งทำให้เขาเรียกอะไรผลผลิตเรามีคุณภาพมากขึ้น
ครับ
สีสันสวยงามขึ้นนะครับ ซึ่งรสชาติมันจะอมเปรี้ยวอมหวาน แต่ข้อเด่นของเขาก็คือเนื้อของเขามันจะนุ่มกว่ามะเขือเทศในกลุ่มสีดา นะครับ เพราะนั้นเวลาเราเอาไปใส่ในส้มตำเวลาไปใส่ในสลัด นะครับ เวลาเราทานปุ๊บเนี่ยเอ้ยมันไม่กระด้างใช่ไหมครับ เราก็สามารถกินได้ทั้งผลนะซึ่งโดยปกติทั่วไปผมเองก็เหมือนกันทำมะเขือเทศเนี่ย ในส้มตำ เราส่วนใหญ่เราจะเขี่ยทิ้งเพราะว่ามันแข็งใช่ไหมฮะ พอมาทานพันธุ์นี้รู้สึกมันจะนุ่มขึ้นซอฟต์ขึ้นนะครับ รสชาติก็จะเปรี้ยวน้อยลง อย่างนั้นนะครับ มันก็ทำให้เราทานได้หมดไม่ต้องทิ้งนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นอนาคตพันธุ์ใหม่ นะซึ่งเรากำลังขอขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์เหมือนกันในนามมหาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ
แล้วเกษตรกรต้องรออย่างนานไหมครับกว่าจะได้ไปปลูก
ตอนนี้ผมกำลังผลิตเมล็ดพันธุ์ลูกผสมครับ
ครับ
นะแล้วคิดว่าหลังจากน่าจะหลังจากมีนา นะครับ ถ้าใครสนใจก็ทักเพจเข้ามาที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชเขตร้อน ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ครับ เราจัดส่งทั่วประเทศไทย นะครับ
หวังว่า ตรงนี้จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกรนะ
ใช่ครับคือมันจะมีข้อเด่นก็คือ 1 ต้านทานโรคใบหงิกเหลือง
ครับ
ซึ่งตอนนี้ผมใส่แบคทีเรียวิวเข้าให้ด้วย คือเขียวๆเข้าให้ด้วย
อ๋อ ครับ
นะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังปลูกแล้วก็คัดเลือกอยู่ในแปลง
ครับ
นะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับว่าประมาณเดือนกลางเดือนมกราคม นะครับ ผมจะจัด field day เอามะเขือเทศพันธุ์ใหม่ทุกพันธุ์พันธุ์เดิมที่เรามีอยู่มาจัดแสดง นะครับ ท่านที่สนใจหรือได้ผ่านทางรายการนี้น่าสนใจประมาณ 15 มกราเราจะเริ่มงาน field day ประสานมาติดต่อมาได้เลยครับ 0642469551 นะครับ ทักเข้ามาได้เลยหรือโทรเข้ามาหาได้เลย ยินดีทุกหน่วยงานทุกองค์กร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร ในนามของกลุ่มวิชาการข้าราชการนักวิจัย บริษัทเมล็ดพันธุ์เข้ามาได้หมดเลย เรายินดีต้อนรับทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก 15 มกราถึง 15 กุมภาพันธ์ เราก็จะปลูกโชว์ให้เห็นผลสวยงามนะครับ
และส่วนใหญ่มะเขือเทศที่อาจารย์ ดูแลมาแล้วก็ พัฒนาสายพันธุ์แล้ว
ครับ
เกษตรกรมักจะเจอเชื้ออะไรมากที่สุดฮะเชื้อโรคเชื้อราอะไรพวกนี้
ไวรัสอันดับหนึ่ง
ครับ
นะฮะในทั่วไปเลยนะฮะไวรัสที่เราเอาพันธุ์ต้านทานเข้ามาเนี้ยครับ
ครับ
อันที่สองก็คือเหี่ยวเขียวที่ทางโคนเป็นและตายทั้งต้น
ครับ
นะครับ ตัวที่สามที่มันจะเกิดก็คือในตัวของเชื้อราทางใบ
อืม
ซึ่งตอนนี้เรากำลังหาพันธุ์ต้านทาน
อย่างนี้หรือเปล่าครับ
อันนี้เป็นหนอนชอนใบครับ
หนอนชอนใบนะครับ
อันนี้เป็นหนอนชอนใบ แต่ว่าไอตัวเชื้อราทางใบเนี่ยมันจะมีสปอร์เชื้อราดำๆอยู่ที่ปกคลุมที่ใบตัวนี้อาจจะอันนี้อาจจะไม่เห็น
ครับ ครับ อันนี้ไม่มี
อันนี้ยังไม่มี
ไม่มี
นะครับ ซึ่งมันจะเกิดมากในช่วงของความชื้นสูงฤดูฝน
ครับ
นะฮะซึ่งตัวนี้ผมกำลังหาแหล่งพันธุ์ต้านทานนะครับ เพราะฉะนั้นอนาคต
อืม
ทั้งมะเขือเทศในกลุ่มสีดามะเขือเทศในกลุ่มเชอรี่นะครับ เราจะสร้างพันธุ์แท้พันธุ์ใหม่ที่มียีนต้านทานโรคใบหงิกเหลือง TYLCV แบคทีเรียวิวหรือ BW แล้วก็ late blight ซึ่งเกิดจากเชื้อรา ถ้ามี 3 ตัวนี้เกษตรกรปลูกสบายใจ ลดการใช้สารเคมีปลอดภัยทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะเป็นสายพันธุ์แท้
อนาคตข้างหน้าต่อไปเนี่ยเป็นไปได้ไหมครับว่าต่อไปจะต้องไปเป็นของบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
ในรูปแบบของบริษัทนะครับ เราก็ยินดีนะครับ มาทำสัญญาข้อตกลงในการใช้ เมล็ดพันธุ์จากศูนย์วิจัยและพัฒนาพืชผักเขตร้อน อันนี้เราก็ยินดี อันนั้นมาคุยกันแล้วก็ทำสัญญาข้อตกลงได้
ครับ
ในการที่จะนำเอาไปใช้ประโยชน์
ครับ
นะครับ ซึ่งถามว่าตอนนี้นะครับในโรคพวกนี้นะมันยังมีไม่มากที่คนเขาทำกัน เพราะฉะนั้นเราเป็นหน่วยงานในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ถือว่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นอันดับต้นๆในการสร้างงานวิจัย ในการสร้างนวัตกรรมในการสร้างพันธุ์ใหม่ เพราะฉะนั้นเราก็ยินดีนะครับที่จะร่วมมือกับทุกฝ่ายที่คิดว่าพันธุ์ของเรามีประโยชน์ นะเราสามารถใช้ได้อย่างกว้างขวาง
ถ้าพูดแบบนี้แล้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เองเนี่ยก็เป็นองค์กรที่พร้อมที่จะช่วยเหลือเกษตรกร
ใช่ครับ
หนึ่งให้ทั้งความรู้
ให้ความรู้นะครับ
สองก็คือให้ทั้งเมล็ดพันธุ์ให้ทดลองปลูก
ใช่ครับเราพยายามสร้างพืชพันธุ์ใหม่
ครับ
ปัจจุบันมันจะมีอยู่คำหนึ่งที่เรียกว่า climate change
ครับ
นะอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงโลกอุณหภูมิร้อนขึ้น
ครับ ความนิ่งไม่มี
ความนิ่งไม่มีเพราะฉะนั้นเราก็พยายามพัฒนาพันธุ์ให้มันทนต่อสภาพการเปลี่ยนแปลง นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะเราก็จะมีการพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่อง นะครับ
อย่างนี้ต่อไปอนาคตของเกษตรกรเนี่ยหนึ่งละจะได้สุขภาพดีในเรื่องของการบริโภค
ใช่ในเรื่อง
สองแม้กระทั่งตัวตลาดเองก็จะได้เป็นทางเลือกในการ ผลไม้หรือว่าพืชผักเกี่ยวกับสุขภาพ
ผมมองอย่างนี้นะครับว่าคือเราไม่ได้ไปติไปชมหรือไปว่า
ครับ
พืชผักทั่วไปปัจจุบันเนี้ยนะครับมันมีการใช้สารเคมีกันอย่างกว้างขวาง
ครับ
ทีนี้ถามว่า ความปลอดภัยของผักที่มันมีเนี่ย ถ้าเราเว้นระยะเหมาะสมมันก็จะปลอดภัย แต่ปัจจุบันนะมันทำอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมฮะ
นะ ด้วยเนื่องด้วยหนึ่งค่าใช้จ่าย
ใช่ครับอันที่สองก็คือถ้าไม่ใช้ยา
ครับ
ผลผลิตก็ไม่ได้ปลูกแล้วก็ขาดทุนอันนี้เราเข้าใจ
ครับ ฮะ ครับ
แต่ถ้าลักษณะพันธุ์ที่เราพัฒนาหนึ่งมันมีลักษณะต้านทานโรค
ครับ
ต้านทานแมลง
ครับ
ใช่ไหมครับเราก็ลดการใช้สารเคมี ใช่ไหมฮะเกษตรกรเวลาสะพาย ถังฉีดยา
ครับ
ก็ปลอดภัยนะฮะ แล้วก็ผู้บริโภคเราก็ได้อานิสงส์ด้วยก็คือปลอดภัยด้วย
ครับ
นะครับอันนี้คือผลดีที่เราพัฒนาพันธุ์ให้มันต้านทานโรคและแมลง
ครับ
นะครับเราไม่ได้มุ่งเน้นเฉพาะมะเขือเทศนะครับซึ่งตอนนี้เรามุ่งเน้นไปในตัวของ พริก นะฮะตัวกระเจี๊ยบเขียว
ครับ
นะฮะถั่วฝักยาวนะครับประเด็นคือไวรัสเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่ง นะแล้วอันดับ โรครองอันอื่นเราก็พยายามค้นคว้านะครับซึ่งถามว่าปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีเข้ามาช่วยก็คือ molecular marker
ครับ
นะเรามีหน่วยงานที่ เป็นพันธมิตรกับเรานะซึ่งเราสามารถร่วมมือกับเขาในการ ตรวจหาลักษณะพันธุ์ต้านทาน ซึ่งอันนี้มันจะเป็นผลดีกับเราและพอได้พันธุ์ใหม่มันก็จะเป็นผลดีกับเกษตรกร ใช่ไหมฮะ นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะสร้างให้มันเกิดขึ้นแล้วก็ใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง
ครับ โรครากเน่าต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปคำนึงถึงแล้ว
Bacterial wilt ก็ถ้ามีพันธุ์ต้านทานปุ๊บก็ไม่ต้องห่วงละ
เพราะตอนนี้อาจารย์ใส่ไปในมะเขือเทศแล้วนี่
เริ่มใส่แล้วครับตอนนี้ใส่แล้วแต่ว่าพันธุ์อยู่ในกระบวนการคัดเลือกพันธุ์อยู่
ครับ
ใส่แล้ว
ใส่ลงไปได้แล้ว
ตรวจยีนแล้ว ยีนอยู่แล้ว
และเหี่ยวเขียวนี่คือเอาอยู่เลย
ใช่ครับมันจะมีเขาเรียกตำแหน่งโครโมโซม
ครับ
นะฮะของเขาที่ถ้าที่เราศึกษาเนาะ
ครับ
ตำแหน่งโครโมโซมที่6และ12 ถ้าเรามีลักษณะต้านทานอยู่ในตำแหน่งนี้
ครับ ฮะ
ในเขตภาคกลางเราเอาอยู่ เราเอาอยู่แน่นอน
และอย่างที่เขาเป็น ไวรัส ring spot อาจารย์
อันนั้นก็ต้องไปหาพันธุ์ต้านทาน แล้วก็ต้องมาทำกันต่อ แต่ ring spot ส่วนใหญ่มันจะเจอในมะละกอ
มะละกอส่วนใหญ่
ใช่ครับ
ครับแต่อันนี้เป็นส่วนผสมของตำมะละกอกันนั่นเอง
อ๋อครับ คือส่วนมะละกอก็ไปคัดในส่วนมะละกอ
ครับ
นะ แล้วก็ไปหา marker
ครับ
แล้วก็ไปหาพันธุ์ต้านทาน
ครับ
แล้วก็มากับปลูกและคัดเลือก
ครับ
นะครับ แต่เราถือว่ามะเขือเทศของเราเองเนี่ย เรามาไกลแล้ว
ครับ
เนาะเรามีตัว TYLCV ซึ่งมันมีหลาย
ครับ
ๆ strain ที่เรียกว่า
ฮะ
TY1 TY2 TY3 TY4 TY5 TY6
ครับ ฮะ
ในสีดาที่ 6 เรามี 4 strain ที่อยู่ในนั้น ถือว่าในเขตภาคกลางเราสามารถครอบคลุมเชื้อไวรัสตัวนี้ได้
ครับ
นะครับ แต่เมื่อเราใส่แบคทีเรียวิวเข้าไป อันนี้ไม่ต้องห่วงละ
ครับ
ถ้าได้พันธุ์ออกมาปุ๊บเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีของเกษตรกรในเขตนี้
ครับ
นะครับ ที่มีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เป็นผู้นำในการพัฒนาพันธุ์
ครับผม
นะครับ
ครับขอขอบคุณอาจารย์อัดครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ